กาจอจานใช้ดีชอชิงตีดังช้างวิ่งหนีโซลามชีตะกะเชือคู่กันโยหญิงโสภา ดวทดาสวมพันดอบตักหืนหันถอดฐานเข้ามาลอง
ทอนางมน
โท หน้าขาวดอกบูเท่ายืนนึ่ง นอนเน่น ไม้โม รอเด็กต้องนิมนต์อตาล้างถุงเอาถุงแมกคนอทหารอดทนต่อสู้ คนนิยม นอนนุฝักไฟ บอกอนุฝักไฟเอาใบไม้ฝักอุ้มปอบาจากกลมปอพึ่งตำลัง